ใช้ได้นะใช้ได้อยู่นะครับ นี่ ผมฟาร์มไว้ตอนคืนเนี่ยตื่นมาประมาณ 2,000 นะครับโอเคนะก็วิ่งไปเลยนะครับวิ่งราวไปเลยนะครับ
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
เอาแล้วครับสวัสดีครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับวันนี้นะฮะเราจะพามาดูสูตรวิ่งราวไม่ใช่วิ่งฟาร์มนะฮะ นะครับเพราะว่าตอนนี้นะ มีกิจกรรมที่ นะครับเมื่อฟาร์มแล้วคุณจะได้ลูกอม lollipop นะฮะเอาไปแลกของนะครับรวมถึงทำ quest ด้วยแต่หลักวันนี้มาพูดเรื่องของการวิ่งฟาร์มทำเอาของมาแลกเนาะนะครับก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ เซตมอนเนาะทีมมอนนะครับแล้วก็จุดฟาร์มนะครับโอเคก่อนที่จะรับฟังรายละเอียดนะครับฝากร้านผู้สนับสนุนใจดีด้วยครับ YADA Game Center ครับไป
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเติมเกมนะฮะแล้วอยากได้ส่วนลดนะครับนี่เลยนะครับ YADA Game Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆเนาะหรือแพ็คต่างๆในเกมนะฮะรวมๆแล้วถูกกว่าเติมเอง 30% นะฮะลองทักไปสอบถามได้ที่ YADA Game Center ได้เลยนะฮะ
เอาแล้วครับมาเรามาต่อเลยดีกว่าเนาะนะครับก็มาดูเซตทีมกันแล้วก็จุดฟาร์มนะครับที่ดีที่สุด มันมีที่ดีที่สุดกับที่ฟาร์มไวที่สุดนะ <laughs> ทำไมมี2ที่อ่ะไปดูเรื่องของเซตทีมก่อนเนาะนะครับเซตทีมนะครับก็ หนีไปไม่ได้ครับ2ตัวหลักเลยนะครับก็เป็นฮาร์กน้ำ กิฟฟอนลมนะครับแล้วก็มีตัวใหม่มานะครับเป็นพินแสงนะครับ หลักๆเราจะเอาคุมตัวน้องฮาร์กน้ำเนาะนะครับนี่เลยนะครับ skill 2นะเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับ3ระดับเลยนะโอเคแล้วก็กิฟฟอนมาด้วยนะเอามาเสริมนะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญเลยก็คือพินแสงนั่นเองนะครับพินแสงเนี่ยมี skill ติดตัวก็คือนะครับเมื่อฆ่า monster ไม่ใช่ monster หรือสัตว์ประหลาดเนาะนะที่อยู่ตาม map เขาเรียกสัตว์ประหลาดเนาะนะครับจะเพิ่มความเร็ว cooldown mana อีกนะครับ1ระดับ10วินะครับถ้าใครไม่อัพอะไรมาเลยแต่ถ้าอัพอาจจะดีมากนะครับเพราะว่า skill นี้มี cooldown ด้วยนะในการไล่ buff เนาะนะครับแล้วก็เนี่ยยิ่งแบบว่าทับซ้อนเยอะๆก็จะยิ่ง รี mana เร็วเนาะนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ถือว่าทันอยู่แบบไม่อัพไม่ต้องอัพก็ได้เนาะเนี่ยผมก็ทันนะเนี่ยนะครับ10หมดเลยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะเรื่องของเซตทีมต่อมาเรื่องของจุดฟาร์มครับเดี๋ยวผมจะพาไปจุดที่ผมคิดว่านะฟาร์มไวที่สุดจบมอนไวที่สุดนะครับนั่นก็คือรูเดดินเนาะคือเทคนิคเนี้ยเรื่องของการจัดทีมแล้วก็จุดฟาร์มของรูเดดินเนี่ยมีท่านผู้ชมในไลฟ์สตรีมแนะนำมาเนาะนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งด้วยนะครับอ่ะเมื่อกี้เปิดเมื่อกี้มันหายากนะครับเปิดอย่างนี้เลยนะครับง่ายสุดนะครับเข้ามาที่สมุดบันทึกนะครับแล้วก็มาที่สัตว์ประหลาดนะครับนี่เลย มาที่รูเดลินเนาะนะครับนี่นะครับตัวนี้เลยนะครับนี่หินมีชีวิตยักษ์ศึกก่อนนะฮะ ไปนะครับเราก็ไป มาดูว่ามันจะจบเร็วยังไงนะครับ อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นออเบียเนี่ย เราจะเน้นตีธรรมดา one hit นะครับเราก็เลยถอดอาวุธออก1ชิ้นนะครับ วิธีการถอดนะครับ เลือกอาวุธชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะเดี๋ยวให้มันวิ่งก่อนนะกัน นะฮะวิธีการถอดนะครับเราต้องใส่ก่อนเนาะนะครับไม่จำเป็นต้องถอดหมดนะครับเลือกธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับเราไปถอดในกระเป๋านะครับ ผมเลือกธาตุแสงนะถอดปั๊บ นะใส่ธาตุมือเหมือนเดิมโอเค อ้าว ต้องใส่ทีหลัง ใส่ก่อนโอเคผมเลือกธาตุมืดอยู่นะครับผมก็ถอดธาตุมืดปุ๊บทีนี้เป็นไรธาตุแล้วนะครับโอเคจุดนี้เนาะนี่คือเรื่องของการถอดอาวุธเนาะเพื่อตีธรรมดาฮิตเดียวนะครับนี่นะจุดนี้นะเป็นจุดที่แบบว่ามอนเกิดติดมากๆเลยแต่คนนั้นเริ่มรู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปที่ที่คนยังน่าจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจุดนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับคือมอนเกิดติดกันก็จริงนะ นะครับมอนเกิดติดกันมากๆเลยนะครับ แต่คนอะเริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้ว่าไม่ใช่ข้อเสียครับเพราะว่ามันเป็นทุกที่ <laughs> นะครับเนี่ยนี่มอนโดนเก็บไปเยอะเนี่ยมอนจะเกิด ข้างแมปอะเนี่ยติดกันเลยนะครับ โอ้แบบ คนเยอะคนเยอะเดี๋ยวพาไปดูมันไม่ชัดนะฮะ นะฮะ เนี่ยมอนติดกันมากนะครับดูดิดูวงนี้ดินะครับ แทบจะขี่คอกันนะฮะไปดูข้างล่างนะคือตรงนี้ก็เลนแคบด้วยเนาะเนี่ยยืนสองฝั่งติดกันเลยเดินแบบฟาร์มต่อเนื่องได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดู จบไวมาก ตีต่อตีต่อปาก ปากวันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ 2,000 ได้เลยนะครับคือไม่ใช่คืนหนึ่งสมมติผมนอนเที่ยงคืนตื่นมาตอนเช้าเนี่ย 7 โมงเนี่ยนะครับ6 โมงเนี่ยได้ 2,000 แน่นอนประมาณ 2,000 นะครับดูดิ เร็วมากแต่จุดข้อเสีย ของแมปนี้ครับก็คือนี่เลย เดี๋ยวพามาดูที่ผมไม่เลือกฟาร์มนะ นะฮะ อาจจะเป็นจุดที่ฟาร์มไวที่สุดนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะ คือมันไม่ได้หินตัวแกนเวทตัวเนี้ยนะฮะ นะครับเพราะว่าเนี่ย ถ้าหินแกนเวทเนี่ยมัน drop ได้ตั้งแต่เทสกาขึ้นไปเนาะนะครับ ถ้ามา drop มาฟาร์มที่นี่คงไม่ได้แกนเวทนะครับผมก็เลยเลือกจุดใหม่นะครับมอนที่ผมน่าจะจบ ได้ไวที่สุดนั่นก็คือ map เทสกาเนาะไปนะครับเพราะว่าก็ลองลงมาลองมานี่ไปเลยครับตัวแรกเลย ตัวนี้เลือดอยู่ประมาณ 1,200 นะ ประมาณ 1,200 1,100 1,200 นี่แหละนะครับอีก 1,100 เนี่ย แต่ว่าผมจะพาไปในจุดที่ น่ายืนอีกตำแหน่งหนึ่งเนาะของ map นะครับก็ถ้าใครมีแนะนำจุดยืนใน map เทสกานะครับหรือจุดอื่นเนาะที่เราจะ one hit ได้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือมีสูตรอื่นนะครับแนะนำกันได้เนาะจะได้แชร์กันเพราะว่า คลิปเราคนจะดูเยอะไหมนะถ้าคนดูน้อยเราก็แบบเก็บความลับไว้เท่านี้ <laughs> แชร์เฉพาะเพื่อนเราพอนะฮะโอเคนี่นะอันนี้คือ1จุดนะครับ ผมมีจุดที่ดีกว่านี้อันนี้ก็ยังถือว่ากว้างอยู่นะครับมอนเกิดแบบเนี่ยเลนหนึ่งตัวเดียวนะนี่ผมจะพาตรงนี้ฮะ ผมเรียกช่องแคบวัดมาลากานะ มัน <laughs> คือที่ไหนเอามาจากไหนไม่รู้นะครับ นี่นะวงกลมนี้นะครับเห็นไหมวงกลมถนนแคบนะครับนี่เลยนี่มอนจะติดกันเลยเห็นไหมครับ นะครับอาจจะไม่ติดเท่ารูเดลินเมื่อกี้นะนี่ก็ถือว่าติดกันอยู่นะเห็นไหมสองฝั่งนะครับ นี่มา เนี่ย ใช้ได้นะใช้ได้อยู่นะครับ นี่ผมฟาไว้ตอนคืนเนี่ยตื่นมาประมาณ 2,000 นะครับโอเคก็วิ่งไปเลยนะครับวิ่งราวไปเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะผมนะครับรับสมัครสมาชิกกิลด์ด้วยนะครับ ว่างเยอะเลยเพราะว่าพอดีว่า กิลใหญ่ไม่ใช่ตีใหญ่เนาะ9คนที่เขาจะเข้ากิลผมพอดีเขาไม่มาแล้วเสียใจนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเสมอนะครับก็นะครับใครจะเข้ามาก็ กดมาที่ Discord เนาะสมัครใน Discord ได้เลยนะครับกิลผมเนี่ยแนะนำเบื้องต้นเนาะผมเนี่ยดูแลคนเดียวนะ ไม่ใช่ดูแลคนเดียวหรอกพยายามจัดการคนเดียวแต่ก็ช่วยกันดูแลเนาะเพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆเล่นเกมกันสนุกเนาะไม่ต้องมาจุกจิกยุ่งยากในการจัดการกิลเนาะผมก็จะดูแลแบบไม่ง่ายๆนะ ก็คือตีบอสกิลรายสัปดาห์นะครับมีการเช็คชื่อก็เช็คชื่อตาม damage นี้เนาะถ้าใครแบบไปแตะบอสอันนี้ถือว่าไม่นับนะถ้าใครไม่สะดวกต้องมาแจ้งนะครับ <laughs> แล้วก็เรื่องของการนี่ง่ายๆเลยนะครับตีบอสกิลวันพฤหัส 4 ทุ่มนะครับแล้วก็แต้มรายวันเนี่ยผมตั้งไว้ต่ำๆเพื่อที่วันไหนใครไม่ว่างแวะเข้ามาทำหน่อยเนาะวันละ1,000 แต้มนะครับวิ่ง quest 30 quest ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับกิลของผมเนาะนะครับแบบไม่สะดวกเล่นอะไรแนะนำแบบแจ้งมาได้เลยเพราะว่าหลักๆแล้วผมเน้นคนที่ยังเล่นอยู่นะครับก็คือถ้าแจ้งแล้วยังเล่นอยู่ไม่สะดวกติดธุระเนี่ย แต่ว่ายังเล่นอยู่เนี่ยอันนี้ผมโอเคอยู่กิลอยู่กิลในเกมได้เนาะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกอยู่กิลด้วยกันนะครับเข้ามา Discord มาจอยมาเล่นด้วยกันก็ได้เนาะเกมนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่กิลเดียวกันก็เล่นได้นะ มาลงกิลลงดันด้วยกันได้เนาะ มาหาข้อมูลมาถามอะไรนู่นนี่นั่นกับเพื่อนๆในกิลก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ มาวิ่งราวใครมีเทคนิคอะไรแชร์มาได้นะครับหรือมีข้อไหนผิดพลาดอะไรไปก็เสนอมาได้นะครับแจ้งมาได้เนาะนะครับงั้นนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย